แล้วมันก็บ่งบอกให้เห็นว่าเมื่อไหร่ทีมขาดไอเดียหรือขาดความเขาเรียกว่าความคิดในเรื่องของการเข้าทำแดนสุดท้ายแม้กระทั่งจบสกอร์เองพี่มุ้ยเองเป็นที่พึ่งได้
ครับ
นะตรงนี้เป็นจุดหนึ่งแล้วเจเองก็ชอบคนที่อยู่ในกรอบชอบคนที่สร้างรอโอกาสรับบอลจากเจพร้อมจะจ่าย
ครับ
สองคนนี้เป็น connection หนึ่งคลาสทันกันกับในมุมกลับกันโอเควัยอาจจะแตกต่างกันแต่ความเขี้ยวหรือว่าความเล่ห์เหลี่ยมในการเอาชนะคู่ต่อสู้ create การเล่นแล้วก็เป็นหัวใจเป็นที่ยึดเหนี่ยวของน้องๆตรงนี้สำคัญมากบทสุดท้ายมันก็เป็นอยู่ที่เราลิขิตเราต้องการว่าถ้าเราชนะจีนทุกอย่างเราลิขิตตัวเราเอง
ครับ อืม ครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ PPTV Sport Talk นะครับ ผมและก็โค้ชจุนวันนี้
ครับ
ใส่ชุดทีมชาติไทยมา เพราะฉะนั้นเรากำลังจะเข้าสู่ สอง นัดสำคัญ
อือฮึ
กับโอกาสลุ้นเข้ารอบต่อไป
ครับ
ของทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมารวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยกันอีกสัก สอง ครั้งอ่ะ สองแมตช์นะ
ครับ อือฮึ
ลุ้นกันให้สุดนะครับ ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าทีมชาติไทยถ้าอยากผ่านเข้ารอบ
ครับ
ง่ายสุดคือเก็บ หก แต้มเต็มเลย บุกไปชนะจีน
อืม
แล้วก็กลับมาชนะสิงคโปร์ที่บ้านของเรา
ครับ
ก็ยังไงก็ไม่ต้องดูผลคู่อื่น
ครับมันเป็นคู่ต่อสู้โดยตรงนะต้องบอกก่อนว่าถ้าตัดจีนได้ก็คือว่าเป็นสำเร็จไปก้าวหนึ่งแล้วบทสุดท้ายต้องมาปิดเกมกับสิงคโปร์ในบ้านเรา
อืม ครับ อืม แต่ถ้าเสมอเนี่ย นัดสุดท้ายต้องชนะสิงคโปร์แล้วก็ลุ้นให้จีนแพ้เกาหลีเยอะที่สุดด้วย
อือฮึ
เพราะจะไปดูลูกได้เสีย
บทสุดท้ายมันก็เป็นอยู่ที่เราลิขิตเราต้องการว่าถ้าเราชนะจีนทุกอย่างเราลิขิตตัวเราเอง
อืม ครับ แต่ถ้าแพ้จีนเนี่ย น่าจะแทบปิดประตู
จบเลย ใช่ครับ
นัดสิงคโปร์อาจจะไม่ได้ลุ้นอะไรละ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นครับ วันนี้ PPTV Sport Talk เลยจะมาพูดคุย
ครับ
ความพร้อมแล้วก็วิเคราะห์ก่อนเกม
อืม
ที่ทีมชาติไทยจะบุกไปเยือนจีนกัน
ครับ
เราจะบุกไปกินหมาล่าที่ประเทศจีนกัน
อืมมันก็แปลกนะเขาย้ายสนามเตะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เขาเชื่อโหงวเฮ้งเขาเขาบอกว่าเขาอาจจะถูกโฉลกกับนี่แล้วเขามีการเปลี่ยนแปลงคือเปลี่ยนแปลงโค้ช
อืม ครับ
ตรงนี้น่าติดตาม
อ่า เป็นกลุ่มที่เปลี่ยน เปลี่ยนครบแล้ว ทุกชาติ
ใช่โอ้โฮ
โอเค เรามาพูดถึงทีมชาติไทยของเรากันแหละ
อือฮึ
โค้ชมองยังไงครับกับชุดที่อิชิอิเรียกมาล็อตแรกในตอนนี้
ก็มีคำถามแหละว่าโอเคในยี่สิบเจ็ดคนที่ที่เรียกเข้ามาณเวลานี้มันก็มีอุปสรรคให้เห็นว่าโอเคสหรัฐเองบาดเจ็บนะต้องเรียกกองหลังเอ้ยมาเติมอีกทางซ้ายนะครับแล้วสิ่งที่มัน
ครับ ชัยชัยวัฒน์
ชัยวัฒน์ใช่ครับแล้วก็ที่เจ็บไปคนหนึ่งก็มีบดินทร์ผาลานะเรียกชนรงค์เข้ามาเสริมแทนแม้กระทั่งเจชนาธิปเองก็เช็คอาการบาดเจ็บล่าสุดนะครับเรื่องของ
บุราณ ครับ อืม
ในเรื่องของทีมเนี่ยมันก็เลยบอกว่าเอ้ยทีมมันจะครบ สิบเอ็ด ตัวแรกเมื่อไหร่ ก็ไปนั่งดูไทม์ไลน์ของทีมเนี่ยเรื่องแรกก่อนว่าเฮ้ยตอนนี้เรียกเข้าแคมป์วันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมานะครับแล้วก็เอเลียสเองจะมารายงานตัววันที่หนึ่งนะครับแล้วก็จะเดินทางไปวันที่สองเพื่อไปสมทบกับสุภโชค
ครับ ครับ อืม ครับ
ที่นู่นเลย
อืม
มันก็เป็นคำถามว่างั้นแสดงว่าทีมที่จะเซตแท็กติก สิบเอ็ด คนแรกที่จะเป็นรูปร่างก็คงไปที่นู่นเลยเพราะเราแข่งวันที่หก
ครับ
เรามีเวลาเซต
ครับ
สิบเอ็ด ตัวแรกจริงๆก็คงเป็นวันที่สาม
อืม เริ่มวันแรกคือวันที่สาม โค้ชมองว่ามันช้าไปไหม
ใช่ครับ คือถามว่าช้าไปไหม มันก็ด้วยด้วยภารกิจของนักเตะด้วยแหละครับแต่ในสิ่งหนึ่งที่เราเริ่มเห็นในแคมป์ทีมชาติทำอะไรบ้างนะครับ
ครับ
เพื่อไล่ระดับในเรื่องของ condition สภาพร่างกาย
อืม
นะไต่ระดับไปแล้วก็ค่อยๆปูในเรื่องของความเข้าใจของผู้เล่นแต่ละทีมที่จะเป็นแกนหลักก่อน
ครับ
ณ เวลานี้ถามว่าเราเปลี่ยนจากโครงสร้างในเรื่องของเกมที่ผ่านมาแต่ละเกมยังไงในเรื่องของผู้เล่นที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับสี่เกมที่ผ่านมาเนี่ยเรามีสี่แต้ม
ครับ อืม
เราเห็นเลยว่าโอเคเกมที่ล่าสุดที่เราจะแพ้เกาหลีใต้ในบ้านเรา สามศูนย์ เนี่ยนะเราก็คงจะต้องเห็นว่าเอ้ยโย่งพรรษาไม่ติดชุดนี้
ครับ
อ่าเราต้องมีและการเปลี่ยนแปลงของคู่เซนเตอร์
อืม ครับ
ชัดเจนแน่ๆใช่
มีเฉลิมศักดิ์อักขี ที่ถูกเรียกเข้ามา
ใช่แล้วสิ่งที่มันตามมาเราได้ธีรศิลป์แดงดากลับมา
ครับ
ตำแหน่งไหนแท็กติกไหนจะลงตัวกับโค้ชอิชิ
อืม อืม อ่ะ ก่อนไปพูดถึงเรื่องของธีรศิลป์แดงดา แล้วก็เจชนาธิปผมขอ
ครับ อือฮึ
เข้าถึง สาม นักเตะใหม่
อืม
ที่อิชิอิเรียกเข้ามา
ครับ
ซึ่งมันก็มีประเด็นต่อยอดจากการเรียก สาม คนนี้เข้ามาอีก อ่ะ เรามาพูดถึง สาม คนนี้ก่อน
ครับ
เป็น สอง คนที่มาจากลำพูนวอริเออร์ส
อือฮึ
แล้วก็อีกหนึ่งคนเนี่ยอิรฟานดอเราะ
อือฮึ
ถ้าผมจำไม่ผิดอุทัย
เอ่อเล่นอุทัยยืมตัวไปจากบุรีรัมย์
ใช่ไหม ยิมอ่า ซึ่งมีข่าวว่าอิรฟานเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในดีลที่จะไป
อือฮึ
บีจี
บี จีถูกครับ
ปทุมยูไนเต็ดแต่ว่ายังไม่
อือฮึ
complete
ครับ
ก็เดี๋ยวรอประกาศอย่างเป็นทางการ อ่ะ เรามาพูดถึง สองแข้งของลำพูนกันก่อน
ครับ
นั่นก็คืออนันต์ยอดสังวานกับอัครพลพุ่มวิเศษ
อือฮึ
โค้ชจุนมองสองคนนี้ยังไงฮะ
อืม สไตล์เกมรุกมาเติมเต็มในเรื่องของโอเคอัครพงษ์เองที่ทำผลงานกับสโมสรได้ดี
ครับ
ในเรื่องของเป็นกัปตันทีมด้วยแล้วก็เป็นตัวจบสกอร์ที่เมื่อไหร่คนอื่นหยุดหมดในแนวรุกต่างชาติก็ตามเขาเป็นคนหนึ่งที่พึ่งพาได้ในเรื่องของการแม่นยำในการจบสกอร์และเป็น
อืม
leader ที่ทำให้ balance เกมตรงกลางได้ดีนะครับนี่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นว่าเฮ้ยถึงเวลาแล้วอัครพงษ์เองก็มีโอกาสที่ทำผลงานในลีกและต่อยอดกับทีมชาติแต่การจะได้รับโอกาสในการสอดแทรกตำแหน่งไหมมันก็ค่อนข้างจะยากเพราะในเรื่องของพื้นที่ตรงนี้มันมีทั้งเจชนาธิป
ครับ
นะที่บอกว่าเอ้ยเล่นตรงนี้ได้มีทั้งด้วยสไตล์ที่บอกอิชิเองอาจจะเอาไอ้เจ้าธีรศิลป์เองมาเล่นตรงนี้อือฮึ
ครับ ก็คืออัครพลเนี่ย อัครพงษ์เนี่ยเล่นในตำแหน่งนี้คือตัวรุก
อือฮึ ครับ
ส่วนโฟแบร์ครับ หรืออนันต์ยอดสังวานอันนี้เล่นปีก
อืม ใช่เล่นด้านข้าง
พูดถึงโฟแบร์หน่อย กับชุด ยูยี่สิบสาม
คือ
ด้วยใช่ไหมถ้าติดทีม
เราเห็นผลงานเขาในในชุด ยู ยี่สิบสามนะในเรื่องของการเข้าทำประตูลูกกลางอากาศก็ได้แล้วก็
ครับ อือฮึ
บุคลิก aggressive ในเรื่องของเทคนิคหนึ่งต่อหนึ่งเขามีความปราดเปรียว
ครับ
นะเป็นนักเตะเดินสายมาก่อนด้วยนะเล่นบอลทัวร์นาเมนต์รายการพวกนี้แล้วก็มีบุคลิกพัฒนาการที่ดี
ครับ ครับ
นะจุดเด่นคืออายุยังน้อยนะพัฒนาได้อายุยี่สิบสองเอง
อืม ครับ
นะครับแล้วเชื่อว่าอยู่ในช่วงของการที่อาจจะเป็นตัวเปลี่ยนที่ดี
อืม
อ่านี่แหละจุดสำคัญเพราะว่าเป็นคนที่เข้าทำในการแดนสุดท้ายได้เก่ง
อืม ครับ แล้วอิราฟานดอเลาะล่ะ เป็นมิดฟิลด์ box to box ใช่ไหมเหมือนเป็นหมายเลขแปดใช่ไหมครับตำแหน่งที่ถนัด
ครับ อืม ครับ พี่เคยอยู่กับเขาในตอน ยู ยี่สิบสามนะตอนสมัยนิชิโนะนะครับแล้วก็โดยธรรมชาติคือตอนเรียกเข้ามาคือเป็นแบ็กซ้าย
ครับ อืม อืม
นะครับแล้วก็ค่อยผันตัวเองมาตอนโค้ชละมาทำ ยู ยี่สิบสาม ก็เป็นมิดฟิลด์
ครับ
แล้วก็เป็นห้องเครื่องเป็นกัปตันทีมที่เป็น leader ใน holding man จ่ายบอลออกบอลเป็นเท้าซ้ายธรรมชาติมีลูกเตะ
อืม
set play ลูกเปิดบอลอะไรเงี้ยแล้วก็ธรรมชาติคือเข้าใจเกม
ครับ
นะยืนตำแหน่งดีฮะ
อืม แล้วมันต้องตัดออกสามคนปะ
ครับใช่ครับเพราะตอนนี้เรามีเรียกผู้เล่นมายี่สิบเจ็ดคนฮะที่ที่บอกว่าเราอาจจะต้องเหลือผู้เล่นน่าจะตั้งสี่คนเพราะว่าเราต้องส่งรายชื่อยี่สิบสามคน
ใช่ไหมครับ ครับ อ๋อยี่สิบสามคน แล้วโค้ชคิดว่าสามคนเนี่ยจะมีใครสักคนหลุดไปอยู่ในยี่สิบสามคนสุดท้ายไหม
ใช่ครับ ก็มีโอกาสฮะเพราะว่าหนึ่งในเรื่องของช่วงเวลาที่เราบอกว่าเอ่อไทม์ไลน์ของทีมเนี่ยมันเรียกมาวันที่ยี่สิบเก้านะครับแล้วก็ก่อนจะเดินทางไปจีนเนี่ยคือวันที่สอง
ครับ อืม
นะครับอาจจะต้องขยับผู้เล่นในเหลืออาจจะหนีไปสักยี่สิบห้าคน
ครับ
นะครับแล้วก็ไปคัดที่นู่นอีกอีกสองคนอาจจะในแผนนะครับแต่ว่าอาจจะหนีไปทั้งหมดแล้วไปคัดที่นู่นเลยก็ได้เพื่อให้ความสัมพันธ์ในในแคมป์แต่ตอนนี้อยู่ที่การปรับตัวของน้องๆทั้งสามคน
อีกทีหนึ่ง สมมุติถ้าไปยี่สิบห้าคน
ครับ
แล้วแข่งไปแล้วกับจีน
อือฮึ
มีอาการบาดเจ็บ
อืม
สามารถเอาไอ้สองคนที่ติดไปด้วย standby เข้ามาเสียบแทนได้ไหมหรือจริงๆก็ตัดเหลือยี่สิบสอง
เอ่อ
ยี่สิบเอ็ด ตามที่จำนวนที่เจ็บ
คือรายชื่อส่งแข่งขันมันส่งได้ล่วงหน้าก่อนหนึ่งวันนะเท่าเท่าที่สรุป
อ๋อ
complete อะนะก่อนก่อนเตะได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเพราะผมไม่รู้ว่าในในมุมก่อนว่าอาจจะรายชื่อมันจะต้องในทีมเนี่ยมันจะต้อง
ครับ
request ก่อนว่าเอ้ยจะส่งรายชื่อก่อนวันแข่งเลย
อืม
นะครับแต่ว่าบทสุดท้ายแหละโค้ชเองมีแผนอยู่ในใจแล้วแหละว่าผู้เล่นคนไหนเหมาะสมที่สุดแต่ว่าอยู่ที่ว่าจะหนีไปที่จีนด้วยไหมหรือว่าจะตัดก่อนเดินทางอะไรเงี้ย
ครับ อือฮึ อืม เรามาพูดถึงคนที่เมื่อกี้โค้ชบอกว่าอิชิอิมองว่าใครเหมาะสมสุดที่มาติดทีมชุดนี้แต่มีนักเตะอีกหนึ่งคนครับที่พอมีการประกาศรายชื่อออกมาแล้วไม่ได้มีชื่อเขาก็จะทำการเล่นโซเชียลโพสต์บนโซเชียล
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ อืม อืม
แล้วทุกครั้งมันก็จะถูกพูดออกมาว่าเขาไม่เข้าใจภาษาไทย
ครับ
ที่ชัดเจน
อืม
โจนาธานเข็มดีครับรอบนี้ก็ยังมีการโพสต์ระบายบางสิ่งบางอย่างในใจ
ครับ ตามดูอยู่
ผ่านออกมา
ครับ
โค้ชมองยังไงครับกับโจนาธานเข็มดี เขาคิดว่าเขาเนี่ยเล่นได้ดีจนควรติดทีมชาติ โค้ชมองตรงนี้ว่าจริงๆแล้วเขาฟอร์มเหมาะสมที่จะมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ยังไง
คือมันมีช่วงเวลาที่ทำผลงานกับสโมสรได้ดีนะเจอทานเองในช่วงที่ราชบุรีชนะบ่อยๆนะครับแล้วผลงานเขาในเรื่องของ
ครับ
aggressive ในความมุ่งมั่นเขาน่าจะกลับมาต่อยอดได้และเรื่องของวัยเขาด้วยกำลังห้าวความแข็งแรงเขาแต่ในมุมกลับกันที่บอกอิชิเองเขาก็ดูในเรื่องของความสัมพันธ์ในทีมไม่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะถ้าเปลี่ยนแปลงมันจะทุกขุมกำลังนะครับเขาพยายามมองว่าผู้เล่นที่อยู่ในแคมป์เนี่ยมันควรจะเป็นกลมเกลียวกันได้
ครับ อืม ครับ
แล้วก็พยายามมองว่าคนที่ มาแล้วมันไม่ได้แตกต่างกันมาก ก็ควรจะเลือกใช้คนเก่าที่เคยทำงานอยู่นะครับ แล้วโจนาธานเองเคยมีข่าวในเรื่องพวกเนี้ย โอเค มันก็อาจจะทำให้เขาเองอะจะเข้าไปแคมป์ทีมชาติมันจะดูอึดอัด มันก็เป็นผลดีกับเขาเองด้วยนะครับ
อืม
แต่เวลาเมื่อไหร่วันหนึ่งอะ
ครับ
โอเค ผมเชื่อว่าเขาเองมีโอกาสได้พิสูจน์ตัวเองนะครับ เขาเคยปฏิเสธในแคมป์ทีมชาติในช่วงของตอนที่เขาอยู่ในแคมป์แล้วประกาศที่จะอำลาทีมชาติ
ครับ
มันก็เป็นจุดหนึ่งที่ถ้าเข้ามาสู่แคมป์มันก็จะโดนทั้งตอบคำถามด้วยโค้ชเองก็ต้องรับรอบนอกด้วย
ครับ อืม
ก็โอเคเชื่อว่าน้องเขายังยังพัฒนาได้ในเรื่องพวกนี้
ครับ
แต่ก็อย่าลืมว่าถ้าเทียบโจทานณเวลานี้มีเอเรียสดอเลาะที่คุณภาพตรงนั้น
อืม
ธนบูรณ์ที่ผลงานก็ดีอะไรเงี้ย
ครับ เนี่ยกำลังจะพูดเลยว่ารอบนี้เนี่ยเป็นไปได้ที่โจนาธานอาจจะน้อยใจกว่ารอบอื่นๆ เพราะอย่างรอบอื่นๆเนี่ยก็คือยังยังเป็นผู้เล่นชุดเดิมหน้าเดิมตั้งแต่อิชิอิเรียกและคัดตัว
อืม ครับ ครับ
ลุยเอเชียนคัพตั้งแต่แรกแล้วแต่พารอบนี้เนี่ย
ถูก อือฮึ
ธนบุญเกษารัตน์ก็โผล่กลับเข้ามา
ครับ
เฉลิมศักดิ์อักขี
ครับ
ก็เข้ามาเพราะฉะนั้นพรรษาถูกตัดออกเขาก็เลยคงมองว่าเขาก็น่าจะต้องเป็นหนึ่งในตัวที่เข้าไปแทน
อือฮึ ครับ เวทีเปิด
อ่าแล้ว
อือฮึ
โค้ชมองงี้คิดว่าเห็นด้วยไหมกับอิชิอิที่ที่ยังไม่เรียกเขาเข้ามา
ก็มองแหละ คง คงด้วยของความเชื่อมั่น แล้วก็ความสัมพันธ์ในทีม บางครั้งอะการเลือกนักเตะเข้ามาสู่แคมป์ทีมชาติ โค้ชก็จะมองว่านักเตะคนนี้เคยอยู่ในแคมป์ทีมชาติมาก่อน
ครับ
แล้วก็มองความสัมพันธ์ผู้เล่นที่สองคนนี้อาจจะต้องมาไม่ใช้เวลาในการสร้างสัมพันธ์ในวิธีการเล่นนาน
อืม
โจนาธานเองอาจจะต้องตั้งคำถามว่าเอ้ยถ้าเข้ามาแล้วจะจับคู่กับใคร แล้วความลงตัวจะเป็นยังไงสไตล์การเล่นของโค้ชเองในเรื่องของ
อืม
build up หรือว่าเกมป้องกัน ความรักษาเขาเรียกว่าใน line shape เนี่ยใช้เวลายากนานขนาดไหนตรงนี้สำคัญมาก
ครับ หรือเข้ามาแล้วถ้าเป็นตัวสำรองจะสามารถยอมรับได้หรือเปล่า
ใช่
เดี๋ยวอาจจะมาพงมาโพสอะไรอีก
อา มันก็อาจจะทำลายบรรยากาศในแคมป์ไหม ถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นตัดปัญหาซะก่อน
ครับ
แล้วรอดูว่ามีช่วงเวลาถ้านักเตะคนไหนสละสิทธิ์หรือบาดเจ็บหรือแอนไปก็เปิดโอกาสให้น้องได้ อือฮึ
โค้ชจุนฝากอะไรถึงโจนาธานนิดนึง
คือถ้าน้องฟังอยู่ผมก็เชื่อว่าเขาเป็นนักเตะที่เก่งอะนะในใน
อ่า ครับ
ในเรื่องของเราหาผู้เล่นที่เป็นลูกครึ่งแล้วมีคุณภาพในเรื่องของความ aggressive เราอยากได้บุคลิกเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่าตรงเรื่องพวกนี้มันอาจจะส่งผลกระทบตัวเขาเองนะความมั่นใจเขาเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็พิสูจน์ตัวเองนะ โอกาสเชื่อว่าทีมชาติอยากได้คนอย่างนี้อยู่ แล้วก็รักษาร่างกายแล้วก็รักษาคุณภาพต่อไป พี่เชื่อว่าวันข้างหน้าเป็นวันของน้อง
ครับ อ่าก็ให้ใจเย็นๆเนาะ
ใช่ครับ
เพิ่งอายุยี่สิบสอง
ใช่ๆ มีเวลาอีกเยอะ
เนาะ มีเวลาเยอะส่วนอีกหนึ่งคนครับที่กลับมาบินได้ฟอร์มดีเหลือเกินนั่นก็คือกวินธรรมสัจจานันท์
อือฮึ ครับ
ก็เลยมีแฟนๆทีมชาติไทยเนี่ยแหละอาจจะเป็นแฟนๆเมืองทองนั่นแหละ
อืม ครับ
ที่เรียกร้องแบบเอ๊ะทำไมกวินฟอร์มกลับมาดีขนาดนี้กลับมาบินได้โอ้พาเมืองทองจากอันดับกลางตารางขึ้นมาโอ้โหลุ้น
อืม
top four
ครับ
โค้ชมองยังไงฮะ
คือด้วยผู้รักษาประตูใน ในช่วงของ โอเค เราเห็นว่าไม้เองปฏิวัติคำไหมเองเนี่ยรักษามาตรฐานได้นะครับแล้วก็ทำผลงานได้ดีถึงแม้จะมีการบาดเจ็บในช่วงหนึ่งที่กับ
ครับ
บี ยู
อืม
นะครับ ก็กลับมาสู่เกมได้ แล้วก็เจ้าสรานนท์เองนะเป็นดาวรุ่งที่ขึ้นมาแล้วตอนนี้กลับมาอยู่ทีมใหญ่ด้วยนะครับมาอยู่กับ
ครับ
บี ซี เอง แล้วก็สมพรยศเองก็ผลงานกับท่าเรือก็ได้ดีทั้งสามคนเนี่ย top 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 four top five หมดเลยนะ
อืม
อ่าก็เลยผลงานดีถามว่าการที่จะเบียดแย่งนะครับถ้าเรียกตองเข้ามาจะเบียดแย่งกับใคร แล้วจะยึดมือหนึ่งได้ไหมอะไรเงี้ย
อืม
จุดหนึ่งที่บอกว่าเมื่อไหร่มือหนึ่งยังไม่ระส่ำอ่ะมือสองมือสามก็ยาก
ครับ
ถ้าเข้ามาเบียดต้องมาเบียดตรงนี้แต่ถามว่าสิ่งหนึ่งชื่อชั้นตองข่มน้องได้หมดแหละ
ใช่
แต่ในมุมกลับกันอ่ะโค้ชอิชิเองอาจจะมองถึงเป้าหมายในวันข้างหน้าว่าถ้าวันหนึ่งตองในช่วงวัยต้องปรับเปลี่ยนไปมันก็ต้องมาหามือหนึ่งใหม่ไหม
ครับ
เขาเลยมองว่าตรงนี้เป็นการสานต่อดีกว่าแต่เชื่อว่าตองอะโอกาสในเรื่องของตรงนี้เชื่อว่าเข้ามาแล้วพัฒนาตัวเองอาจจะเป็นรุ่นพี่แล้วก็ลงมาเหมือนแชมป์อย่างเงี้ย
อืม ครับ
สอนน้องได้
คือถ้าถ้าเรียกมาก็อารมณ์เหมือนศิวรักษ์
อ่าใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะคือเข้ามาก็แบบมาช่วยเทรนอ่ามาช่วยกระตุ้นน้องว่าต้องมั่นใจก่อนเกมอะไรอย่างนี้เนาะ
ช่วงเวลามันจำกัด อืม ครับถูกครับ
อ่ะเรามาพูดถึงสองนักเตะคนสำคัญที่เราก็คาดหวังกันมาสักพักแล้ว
อือฮึ ครับ
อยากให้ทั้งคู่เนี่ยได้กลับมาเล่นร่วมกันในนามทีมชาติไทยอีกครั้งนั่นก็คือเจชนาธิปกับมุ้ยธีรศิลป์ในที่สุดทั้งสองคนน่าจะผ่านความฟิตลงเล่นพร้อมกันในเกมกับจีนได้ไหมครับโค้ช
อืม ครับ ครับ อือฮึ แหมพอเห็น squad ทีมในเกมรุกแล้วบอกว่าเป็นการเลือกครั้งแรกที่เห็นทีมชาติไทยมีเกมรุกเยอะให้เลือก
ครับ
อ่าต้องใช้คำนี้นะ
อ่า
อ่ามีตัวผู้เล่นในเกมรุกให้ squad ทีมมันกว้างขึ้น
ครับ
ชัดเจนในเรื่องของเกมรุกที่ผ่านมามันคือเกมตรงกลางเยอะ
อืม
แล้ววันนี้เราเห็นว่าโอเคได้พี่มุ้ยมาก็เป็นหน้าเป้าแล้วเป็นที่พึ่งเราจำภาพวันที่เล่นกับสิงคโปร์ที่ลงมาปุ๊บสอง assist เลยสร้างและจ่ายแล้วมันก็บ่งบอกให้เห็นว่าเมื่อไหร่ทีมขาดไอเดียหรือขาดความเขาเรียกว่าความคิดในเรื่องของการเข้าทำแดนสุดท้ายแม้กระทั่งจบสกอร์เองพี่มุ้ยเองเป็นที่พึ่งได้
ครับ ครับ
นะตรงนี้เป็นจุดหนึ่งและเจเองก็ชอบคนที่อยู่ในกรอบชอบคนที่สร้างรอโอกาสรับบอลจากเจพร้อมจะจ่าย
ครับ
สองคนนี้เป็น connection หนึ่งคลาสทันกันกับในมุมกลับกันโอเควัยอาจจะแตกต่างกันแต่ความเขี้ยวหรือว่าความเล่ห์เหลี่ยมในการเอาชนะคู่ต่อสู้ create การเล่นแล้วก็เป็นหัวใจเป็นที่ยึดเหนี่ยวของน้องๆตรงนี้สำคัญมาก
ครับ แล้วมีโอกาสเลยไหมถ้าทั้งสองคนฟิตพร้อมลงเป็นสิบเอ็ดตัวจริงเชื่อว่าอิชิอิจะส่งทั้งคู่ลงตัวจริงเลยไหมครับ
อืม แม่อาจจะก๊อปปี้งานของเทกุมาใช้แล้วกันว่าพอเมื่อไหร่เปลี่ยนเป็นครึ่งหลังก็ดีเลยก็จะทำให้คู่ต่อสู้จับทางยากขึ้นแล้วก็ความสมบูรณ์ของเจกับมุ้ยในช่วงครึ่งหลังที่ลงมาแล้วมันเปลี่ยน
อืม
speed เกมได้ชัดเจนแต่ถ้าด้วยคุณภาพของเจเองถ้าไม่เจ็บไม่อะไรถ้าผ่านความฟิตในเรื่องของการที่สิบเอ็ดตัวแรกในตั้งแต่วันที่สามที่ผ่านมาถ้าไปรวมกันที่จีนแล้วเซตแท็กติกได้เจพร้อมได้มันก็น่าจะสตาร์ทแต่ถ้าเกิดมองแล้วยังไม่สมบูรณ์คงอาจจะเห็นเจกับพี่มุ้ยในแท็กติกที่สอง
ครับ ครับ อ่าก็มีโอกาสที่ทั้งคู่อาจจะเป็นตัวสำรองก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับในมุม
อย่างแต่อย่างชนาธิปเนี่ยตอนแรกมีข่าวว่า จะขอถอนตัวไปเลยด้วยซ้ำ
ใช่
ทุกเพจฟุตบอลไทยวันนั้นคือพร้อมใจกันลง
ลง ครับ
จนกระทั่งมีพี่ตู่เนี่ยแหละบอกว่า บี จี ฝากบอกมา
อือฮึ
ใจเย็นๆหน่อย
ครับ
อย่าเพิ่งประกาศกันไปตอนนี้รอผล
อืม
เอ็ม อาร์ ไอ อยู่
ครับ
รอผลช่วงดึกในวันนั้นก่อนสุดท้ายก็ประกาศออกมาว่าโอเค
อืม อือฮึ
พักแค่ สามสี่ วันไม่ได้เป็นอะไรมากก็พร้อมติดทัพช้างศึกไปประเทศจีนแหละ
ครับ ครับ อืม
ส่วนจะเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงหรือเปล่ายังลุ้นกันต่อไป
ใช่ครับ
แล้วถ้าสมมุติ อิชิอิอยากใช้มุ้ยเป็นตัวจริง สุภชัยใจเด็ดมีโอกาสที่จะโดนโยกไปเล่นปีกขวาเหมือนกับที่เล่นให้กับบุรีรัมย์ไหมครับ
แหม่ กำลังอ่านว่าถ้าเอาสไตล์เมื่อกี้จุดหนึ่งถ้าเราศุภชัยเล่นกับธีรศิลป์เองก็ลงตัวนะ
ครับ
ในเรื่องของถ้าเกิดธีรศิลป์เล่นเป็นหน้าหน้าต่ำแล้วก็ศุภชัยเป็นหน้าเป้า
อืม
เพราะสองคนนี้สลับกันได้
ครับ
เพราะศุภชัยมีพละกำลังที่สามารถยืนระยะตลอด เก้าสิบ ได้ สามารถที่จะให้พี่มุ้ยไปค้ำบนแล้วศุภชัยลงมาไล่หน้าลายให้ในเกมป้องกัน
อืม
มันมีความความยืดหยุ่นและมีความความแยบยลในเกมที่บอกว่าสองคนนี้โอเคอะคลาสในเรื่องของถ้าพี่มุ้ยพร้อมจ่ายไอ้เจ้า
สุภชัย
อาร์มเองศุภชัยเองพร้อมขยับ แล้วก็ตัวด้านข้างมีตัววิ่งนะ
ครับ
ไม่ว่าเป็นแบงค์เองหรือว่าเป็นเช็คเองเนี้ยโอ้โหมันดูแบบ
อืม
ช่างช่างใช่ใช่
น่าตื่นเต้น น่าตื่นตาตื่นใจ
คือมันเป็น four attacking ที่ที่บอกว่า
ครับ
เออจีนเองเขามีความหละหลวมในเกมป้องกันอยู่แล้ว แล้วถ้าได้สไตล์พวกนี้เข้าไปเนี่ยเฮ้ยมันสามารถเอาเขาอยู่นะ
อืม ครับแสดงว่าโค้ชจุดมองว่าถ้าทั้งคู่มีโอกาสลงเป็น
อือฮึ
สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงพร้อมกัน
ครับ
มุ้ยน่าจะเล่นหน้าต่ำ
ใช่ครับ
สุภชัยจะเล่นเป็นหน้าเป้า
อืม
ส่วนปีกก็ยังจะคงเป็นปีกความเร็วที่อิชิอิชอบเหมือนเดิม
ครับ อืม
แต่สุภโชคน่าจะยึดปีกซ้ายอยู่แล้วถ้าไม่เจ็บ
ครับ
อ่าอีกหนึ่งตำแหน่งครับที่ดูเป็น ปัญหาที่เกิดขึ้นมาก่อนที่เราจะเรียก
อือฮึ
ขุนพลทั้ง ยี่สิบเจ็ด คนในล็อตแรกนั่นคือมิเคลสัน มิเคลสันบาดเจ็บจนต้องถอนตัวออกไป
ครับ
ล่วงหน้าเลยทั้งที่ยังไม่ทันจะประกาศรายชื่ออะไรเลย
อืม ครับ
ใครครับที่จะเหมาะสมแทนมิเคลสันในการไปเยือนจีน
แหมมันก็จะไปอิงก่อนว่าเฮ้ยเรา มองว่าธีราทรเองปัจจุบันเล่นกับ บุรีรัมย์
ครับ
มิดฟิลด์นะมิดฟิลด์ข้างในแต่พอกลับมาทีมชาติก็ต้องกลับมาแล้วรักษาตำแหน่งเป็นแบ็คก่อนอ่ะโอเคเชื่อว่าอุ้มเองก็คงต้องเป็นกัปตันทีมแล้วก็แสดงศักยภาพว่ายังไงไปจีนเรื่องของเกมรับต้องมีด้วยและมีอย่างน้อย
อ่า เลแบ็กอีกแล้ว อืม ครับ อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของตรงนี้ด้วยแล้วมามองทางขวาว่าการขาดมิเกลสันเนี่ยส่งผลกระทบชัดเจน
ครับ
ว่าคนที่มีความแข็งแรงสามารถปิดเกมรับ ที่จะเอาอยู่เนี่ยหนึ่งคนและสามารถสร้างสรรค์เกมรุกได้จากด้านข้างกับ มิเกลสันอีกเนี่ยมันหายไป
ครับ
คนที่เป็นเล่นตรงนี้ได้โอเคสุพนันเองตอนณเวลานี้
อืม
เกมรุกอาจจะหายไปแต่ในเรื่องของ passion เกมรับมีความดุดันอยู่ก็น่าจะตอบโจทย์ถ้าถามว่าถ้าต้องการเกมรุกแบ็คเติมก็สันติภาพก็ได้อยู่
อืม ครับ
คือสองคนมีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกัน
ครับ
นะสันติภาพถ้าเปิดบอลโอกาสเข้าทำ
อืม
มีตัวข้างในอย่างอาร์มีอย่างไอ้ธีรศิลป์เอง
ครับ
ก็น่าใช้แต่ถ้าเกิดยังไม่เน้นตรงนั้น
อืม ครับ
อ่าเล่นเกมป้องกันก่อนเอาสุพนันในมีวินัยความเข้าใจกับสไตล์แท็กติกอิชิ
อืม
อันนี้เป็นสองแนวคิด ถ้าต้องการเล่นรุก ฉับไวเติมด้านข้าง
ครับ
เอาสันติภาพ
ครับ แล้วมีความเป็นไปได้ไหมที่เราอาจจะการไปเยือนจีนเนี่ยอาจก็ต้องระวังเกมรับด้วยในฐานะเป็นผู้ไปเยือน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโค้ชอิชิอิอาจจะให้สุพนันเล่นก่อนในตำแหน่งแบ็คขวาตัวจริงเพื่อขึ้นเกมทางด้านซ้ายเป็นหลัก
อืม อืม
เป็นไปได้ไหม
ทีละข้าง
อ่า
ก็แท็กติกนี้เราเราก็เคยเห็นแล้วว่า invert เข้ามาปุ๊บก็เหมือน line four
ครับ
บทสุดท้ายเราขึ้นแบ็กทีละข้าง แล้วก็เอาเซนเตอร์ทางไป cover ให้ธีราทรปิดให้ แล้วก็ถอยมิดฟิลด์ตัวรับลงไปปิดหน้า line เป็น line four ชัดเจน
ครับ
มันก็จะดีจุดหนึ่งเพราะเรามีความเก่งในเรื่องของแม้เป็นวีระเทพเอง
อืม
หรือเจ้านิวพิรดลเองสองคนนี้รู้ความเข้าใจแล้วเมื่อไหร่แบ็กขึ้นปุ๊บตัวเองไปทดแทนให้ มันก็ทำให้ balance ไม่เสีย
ครับ
แต่ในมุมกลับกันแหละที่บอกว่าณเวลานี้สไตล์การเล่นของจีนอ่ะมันปรับเปลี่ยนเพราะมีการเปลี่ยนแปลงของโค้ช
อืม ครับ
บุคลิกของผู้เล่นที่เข้ามาเปลี่ยนใหม่สไตล์ผู้เล่นเก้าคนหรือสิบคนที่เขาเรียกเข้ามาจาก ยู ยี่สิบสาม เนี่ยการติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกมันก็จะต้องต่อยอดในเรื่องของวิธีการเล่น
ครับ
เราต้องอ่านเขายังไงเราจะเจอเกมรับผมดูอะโอเคเขามี
อืม
ยู ยี่สิบสาม เขาที่เป็นกองหน้าที่มีความเร็วออกด้านข้างทางขวาซะส่วนใหญ่แข็งแรงเบอร์เก้าเลยไม่รู้ว่ามาชุดนี้การที่ไม่มีตัว
ครับ
target man ตัวหลักเขาที่ยิงประตูเรา
ครับ
ไม่ได้เล่นเราก็เป็นโอกาสที่ดีเกมรุกเขาจะด้อยลงไป
อืม อืม แล้วสี่ตัวต่างชาติของจีนแหละครับที่โอนมา
ครับ
แต่ว่าเป็นตัวเก่าทั้งนั้นเลย
อืม
จะมีก็อ่าของคนอังกฤษที่เล่นกองหลังอายุ ยี่สิบเก้านอกนั้น
ครับ
สามสิบ กว่าหมดที่เป็นบราซิล
อือฮึ
มีมี Impact อะไรต่อทีมชาติจีนไหมจะทำให้ดูเขาทีมชาติจีนแข็งแกร่งขึ้นหรือน่ากลัวขึ้นไหมฮะ
คือโอเคอ่ะในในวัยแต่ว่าเราอยู่ในช่วงที่ speed เกมเรา peak กว่าในเรื่องของความเร็วนะในเรื่องของเราเห็นแล้วตอนที่เราได้ประตูเขาในบ้านเราที่
ครับ
ตังสารัตยิงอะนะแต่ในภาพที่เราบอกเราเล่นใช้
ครับ
transition ฟุตบอลนะเราตัดได้ปุ๊บเราออกข้างแล้วทำเร็วแล้วเราก็เล่น
อืม
สามสี่ จังหวะแล้วก็ไปสู่การได้ประตูตรงนั้นนะ
ครับ
มันก็บ่งบอกว่าถ้าเราใช้พื้นที่อย่างนั้นได้บ่อยแล้วเราทำได้แม่นๆแล้วเป็นสไตล์ที่เราต้องการโอกาสมันมีเกิดขึ้นเพราะว่าความประสบการณ์เกมโอเคถ้าเล่นเป็นเชฟเขาทำได้แต่พอเล่นด้วยความเร็วเนี่ยพวกนี้พวกที่อายุที่เขาเรียกว่าสามสิบอัพเนี่ยมันก็ส่งผลถ้าเจอบ่อยๆ
อืม ครับ
ครับ
ก็ชื่อไทอัสบราวนิงเนาะ
ครับ
กองหลัง ชาวอังกฤษที่โอนสัญชาติมาเล่นกับทีมชาติจีนอ่ะโอเคเราพูดถึงจีนไปบ้างแล้ว
อือฮึ ครับ
อยากให้โค้ชจุนสรุปนิดนึงว่าแมตช์นี้ ในการไปเยือนจีนเนี่ยต้องบอกว่าเราต้องการสามคะแนน
อือฮึ ครับ
ต้องการสามคะแนนเลยแหละ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปเยือนแล้วไปเน้นรับรอสวนกลับ มันก็กระไรอยู่
ครับ
ถ้าจะเอาสามแต้ม
ครับ
มองว่าอิชิอิกล้าเปิดเกม สู้เลยไหม เพื่อหวังสามคะแนนที่ต้องการเลย
พอมันเป็นทีมระดับเอเชียสิ่งที่เราเห็นอิชิทำในเอเชียนคัพที่ผ่านมา
ครับ
คือเขาค่อนข้างจะมีมีความสุขุมแล้วเอาสไตล์ผู้เล่นที่มีทักษะแต่ละตำแหน่งแต่ละพื้นที่ได้เก่งนะ action area ที่ทำเนี่ยก็คือในเรื่องของเกมตรงกลาง balance คู่ตรงกลางทำได้ดีแต่ณเวลานี้เขาต้องมาสร้างความสัมพันธ์คู่เซนเตอร์ แล้วก็ทางขวาที่จะมาตั้งสร้างความสัมพันธ์เท่ากับว่าตอนนี้สามอย่างที่เขาต้องชัดเจนต้องไขคือเกมด้านข้างที่ต้องปิดเกม
ครับ
สไตล์อิชิอิคือเกมรับมาอย่างน้อยหกคนที่เห็น
อืม
ที่เหลือแนวรุกที่กลับมาหลายตำแหน่งเพื่อเป็น สี่ห้าหนึ่ง ตรงนี้เก่งแต่ในมุมที่ณเวลานี้ผมกำลังอ่านใจนะว่าถ้าอิชิอิไปครั้งนี้สิ่งที่ในช่วงแรกๆเนี่ยการต่อบอลเท้าต่อเท้า speed เกมนะเราเคยเห็นว่าการให้บอลจังหวะเดียวนะความแม่นยำแล้วก็การครอบครองบอลน้อยแต่ไปสู่ในแดนคู่ต่อสู้ได้เร็ว
ครับ อืม ครับ
อันนี้ชัดเจน
อืม
แต่คนที่ตอนนี้มีคนเก็บบอลและเสียบอลยากมาแล้วหนึ่งมีคนที่ใช้ความเร็วด้านข้างถ้าเจเล่นด้านข้าง
อืมครับ
นะเช็คเองหรือแบงค์เองอาจจะต้องเป็นคนใดคนหนึ่งที่จะลงก่อน
อืม
แล้วเก็บไปเป็นตัวเปลี่ยนที่สอง
ครับ
นะแล้วคู่เซนคู่กลางเนี่ยโอเควีระเทพแน่ๆละหนึ่งละที่เหลือพีระดลเองหรือใครที่จะหมุนมา
อืม
แหมมันดูแล้วที่บอกจับทางอิชิเองแล้วก็จับยาก
ครับ
นะแต่ในมุมก่อนว่าเขาเซตทีมได้เร็วขนาดไหน
อืม แล้วสุดท้ายครับ เรามีโอกาสที่จะได้ สาม คะแนนที่เราคาดหวังกี่เปอร์เซ็นต์ โค้ชให้กี่เปอร์เซ็นต์
อดทนมีวินัยแล้วมุ่งมั่น
ครับ
นะครับแล้วทำในสิ่งที่ตัวเองเคยทำได้ดีแล้วก็มีความเขาเรียกว่าเล่นกันเป็นทีมเวิร์กแล้วก็มีเขาเรียกว่ายืนระยะให้ได้นะเชื่อว่าจังหวะการเปลี่ยนตัวหรือว่าการเลือกแท็กติกในเรื่องของเมื่อไหร่คู่ต่อสู้เพลี่ยงพล้ำเราสามารถยึดตรงนั้นได้เรามีโอกาสเป็นผู้ชนะในบ้านเขาได้แล้วก็ลดความกดดันตัวเอง
ครับ ครับ
นะครับนี่คือเป้าหมายสำคัญและถึงเวลาแล้วที่ทีมชาติไทยจะชนะได้ครับ
อ่ะ โค้ชจุนมองว่าทีมชาติไทย
ครับ
จะสามารถเบียด
ใช่ครับ
ไปเอาชนะทีมชาติจีน
ครับ
และก็ไปลุ้นในนัดสุดท้าย
อืม
ที่กลับมาเล่นในบ้านพบกับสิงคโปร์
ถูกครับ
เพราะฉะนั้นนะครับในวันพฤหัสบดีที่
อือฮึ
หก
ครับ
ที่ทีมชาติไทยจะไปเยือนจีนเนี่ย
อือฮึ
PPTV Sport ของเรา
อืม
ช่อง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage เนี่ยจะมีการไลฟ์
ครับ
ในรายการใช้ปากเตะบอลด้วย
อือฮึ
เราจะพูดคุยก่อนเกม Pre-Match ซึ่งคาดว่าแขกคนสำคัญไม่น่าหนีพ้นไปจากโค้ชจุนเนี่ยแหละ
ครับ ครับ ได้ครับ
<laughs> น่าจะเป็นโค้ชจุนแล้วก็มีพี่ซีนกับผมหรือพี่ไซมอนก็รอติดตามกัน
<chuckles>
แต่ว่ามีแน่ๆครับ เริ่มไลฟ์กันตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาตรงยาวๆเลยก่อนเกมมาคุย
ครับ อือฮึ
line up
อืม
react กัน เก้าสิบ นาที
ครับ
แล้วก็ post match เดี๋ยวเรามาสรุปผลในวันนั้นกันว่าไทยไปเยือนจีนผลจะออกมาเป็นอย่างไรย้ำอีกทีนะครับ
ครับ
YouTube Sport นะฮะ ขอไปครับช่อง YouTube ทาง PPTV Sport แล้วก็ Facebook นะครับ PPTV Sport เราไลฟ์ผ่าน สอง ช่องทาง มาร่วมรุ้นร่วมเชียร์ทีมชาติไทยไปพร้อมกันอย่างที่บอกถึงเวลารวมเลือดเนื้อชาติไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ ใช่ครับ
แล้ววันนี้ก็ขอบคุณโค้ชจุนมากๆนะครับที่เข้ามาพูดคุยวิเคราะห์แมตช์ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดที่
ครับ อือฮึ
ห้า นะครับ ทีมชาติจีนพบกับทีมชาติไทย ใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วชื่นชอบช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง PPTV Sport ใน YouTube แล้วก็ Follow ในช่อง Facebook ด้วยนะฮะ
ครับผม
วันนี้เราสองคนลาก่อน วีคหน้า
ครับ
น่าจะพูดถึงบทสรุป
อือฮึ
ของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกละ
ใช่ครับ
ทีมชาติไทยจะเป็นอย่างไรรอติดตามกันได้ ผมและก็โค้ชจุนนะครับในคอนเทนต์หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ